สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 10 มิถุนายน เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็น เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ chelsea บรรลุข้อตกลงแข้งงูใหญ่ก่อนนัดชิงแชมเปี้ยนลีกในช่วงค่ำคืนวันนี้ โดยมีการรายงานข่าวนะว่าทาง chelsea ได้บรรลุข้อตกลงนะฮะกับหลักการของแข้งอินเตอร์มิลานรายหนึ่งก่อนนัดเตะ นัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของทัพงูใหญ่กับทางแมนเชสเตอร์ในค่ำคืนวันนี้ โดยมีการรายงานข่าวนะว่า chelsea บรรลุข้อตกลงในหลักการเกี่ยวกับเงื่อนไขส่วนตัวกับทางอังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูอินเตอร์มิลานอย่างไรก็ตามยอดทีมแห่งกันโชเซเรียอาอิตาลีได้ปฏิเสธ เรื่องเริ่มต้นของสิงห์บลูอยู่ที่ 34 ล้านปอนด์ก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศในค่ำคืนวันนี้ โดยงานที่ทางมาริซิโอ โปเชติโนเจ้านายใหญ่คนใหม่ของทัพสิงห์น้ำโตน้ำเงินคราม chelsea กระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูช่วงซัมเมอร์นี้ เขาจะไม่ได้เริ่มต้นบทบาทเฮดโค้ชจนกว่าจะถึงวันที่ 1 กรกฎาคม แต่กระนั้นก็ได้มีบทบาทสำคัญในการซื้อขายนักเตะของสโมสรในครั้งนี้นะ โดยเกปาสปารากาเป็นนายทวารตัวเลือกแรกในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล อาการบาดเจ็บที่นิ้วและก็ฟอร์มที่หลุดไปของเอดูอาร์แมนจี้ทำให้เจ้าตัวนั้นต้องเสียตำแหน่งในทีมหลังจบฟุตบอลโลก chelsea ยังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทางไมค์เมยองผู้รักษาประตูของเอซีมิลาน แต่คู่แข่งของเขาที่อินเตอร์มิลานอย่างทางโอนาน่าก็อยู่ในเรดาร์ของโปเชติโนในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะ โดยทางตุโต้แมคคาโชเว็บสื่อดังของอิตาลีอ้างเลยนะว่าทางโอนาน่าเนี่ยอยู่ในเรดาร์ของสิงห์บลูมาหลายสัปดาห์แล้ว โดยการรายงานดังกล่าวระบุเลยว่ามือกาวทีมชาติแคเมรูนต้องการจะย้ายไปพรีเมียร์ลีกในช่วงซัมเมอร์นี้ มีการอ้างเอาไว้ว่าเขาได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวในหลักการกับทาง chelsea แล้ว แต่ข้อเสนอเริ่มต้นที่ประมาณ 34 ล้านปอนด์หรือประมาณ 40 ล้านยูโรถูกทางอินเตอร์มิลานปฏิเสธกลับมาอย่างไรก็ตามการเจรจาจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่กันอีกครั้งในช่วงสัปดาห์หน้า หลังจากนัดชิงชนะเลิศเมื่อวันสุดสัปดาห์นี้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในอิสตันบูล โอนาน่าก็มีส่วนสำคัญสำหรับทางอินเตอร์มิลานที่ทำให้พวกเขานั้นเข้าถึงนัดชิงรายการใหญ่ของเวทียุโรปนายทวารวัย 20 ปีรายนี้เพิ่งย้ายมาร่วมทัพเนรัสซูรี่เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วแบบไร้ค่าตัวหลังจากที่ออกจากทางอาแจ็คเมื่อสิ้นสุดสัญญา ดังนั้นจึงเท่ากับว่าทัพงูใหญ่เตรียมจะฟันกำไรก้อนโตสำหรับการขายเขาออกไป โดยการรายงานฉบับเดียวกันอ้างได้ว่าอินเตอร์มิลานนั้นกำลังจับตามองผู้รักษาประตู เอมโปรีอย่างกุนเกนโม ริคาโดเพื่อจะมาแทนที่โอนาน่า มีการรายงานข่าวด้วยนะว่าโรเมโล ลูกากูอาจจะมีส่วนในข้อตกลงสำหรับผู้รักษาประตูของทัพงูใหญ่ โดยลูกากูต้องการอยู่ที่ซานซิโร่ต่อไป หลังจากใช้ฤดูกาลนี้ไปกับการยืมตัวในอิตาลี โดยนักเตะชาวเบลเยียมถูกส่งตัวกลับมาร่วมถิ่นซานซิโร่อีกครั้ง หลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดน่าผิดหวังนะฮะในฤดูกาลแรกกับทาง chelsea หลังกับย้ายมาร่วมทีมสิงห์บลูอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ปี 2021 โดยค่าตัวประมาณ 97.5 ล้านปอนด์ ลูกากูก็ได้ออกสตาร์ทในเกมเซเรียอาเพียงแค่ 19 นัด ในฤดูกาลนี้ยิงได้ 10 ประตูและก็ทำไปอีก 6 แอสซิสต์เขาเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับทางเอดินเชโกและก็น่าจะได้ออกสตาร์ทนัดชิงวันเสาร์นี้จากทางม้านั่งสำรองนะ ปืนทำช็อกมีข่าวจับตาฮาเวิร์ดเฉยเลยนะ โดยการที่ทางอาร์เซนอลตกเป็นข่าวสุดช็อกว่ากำลังจับตาดูพัฒนาการของไคส์ฮาเวิร์ดกองหน้าของ chelsea คู่ปรับร่วมกรุงลอนดอนอย่างใกล้ชิดดาวเตะทีมชาติเยอรมนีตกเป็นข่าวอย่างหนักกับทางเรอัล มาดริดในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยทีมดังจากสเปนต้องการจะเสริมแนวรุกหลังจากการจากไปของคาริมเบนเซม่าโดยราคาที่สิงห์บลูตั้งเอาไว้อยู่ที่ประมาณ 70 ล้านปอนด์พิสูจน์แล้วนะว่าเป็นอุปสรรคและตอนนี้เองเดอะเทเลกราฟรายงานข่าวนะว่าทีมของมิเกลอาร์เตต้ากำลังให้ความสนใจอยู่ โดยฮาเวิร์ตนั้นซึ่งเหลือสัญญาอยู่ 2 ปีกล่าวได้เลยนะว่ามีการพิจารณาอนาคตของเขากับทาง chelsea มาสักพักหนึ่งแล้ว โดยสิงห์บลูเองต้องทนทุกข์ทรมานกับฤดูกาลที่ปั่นป่วน หลังมีการเสริมทีมครั้งใหญ่ โดยมีทางโทมัสทูเคิล เกรแฮมพอชเตอร์ และก็ทางแฟรงค์ลัมพาร์ดสลับหน้ากันเข้ามาดูแลทีม โดยฮาเวิร์ดนี้ยังอ้างอีกแต่ว่าอยากจะย้ายไปที่เรอัล มาดริดในขณะที่ chelsea ก็มองว่าดาวเตะวัย3 ปีรายนี้เป็นของมีค่าที่สามารถขายได้ เนื่องจากทางมาริซิโอ โปเชติโนกุนซือคนใหม่พยายามที่จะลดค่าจำนวนผู้เล่นที่มากเกินไปในทีม อย่างไรก็ตามสิงห์บลูเองอาจจะต้องลดราคาลงเหลือ 50 ล้านปอนด์หากจะสามารถตกลงกับทางราชชุดขาวได้ โดยเมื่อไม่นานมานี้มีความเป็นไปได้ที่สโมสรอื่น จะเข้ามาพร้อมข้อเสนอที่มากกว่าในครั้งนี้ โดยฮาเวิร์ดนั้นย้ายจากทางเลเวอร์คูเซ่นมา chelsea ด้วยค่าตัว 76 ล้านปอนด์ในปี 2020 โดยตัวรุกที่เล่นได้หลากหลายรายนี้ทำไปทั้งสิ้น 32 ประตูจากทั้งหมด 139 นัด รวมไปถึงประตูชัยในเกมแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศปี 2021 ในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วย กระนั้นฮาเวิร์ตเองก็ฟอร์มในฤดูกาลนี้นะฮะ ไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่นัก โดยทำไปเพียงแค่ 9 ประตู และก็แอสซิสต์เดียวก็คือจาก 47 เกมรวมทุกรายการในครั้งนี้ โหดสุดขีดเลยนะแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่อคว้าแข้งหน้าใหม่รายแรก หลังตกลงสัญญาส่วนตัวกันได้แล้ว โดยงานนี้ทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกลงสัญญาส่วนตัวกับทางหนึ่งในสตาร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยงานนี้นะฮะทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชื่อดังชาวอิตาเลียนยืนยันว่าเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลล่าสุดตกลงสัญญาส่วนตัวกับทางมาเตโอ โควาซิชกองกลางทีมชาติโครเอเชียของสิงห์คราม chelsea ได้เป็นที่เรียบร้อยซะอย่างนั้น โดยสำหรับทางโควาซิชเนี่ยเหลือสัญญากับทาง chelsea ถึงได้แค่ปี 2024 และทาง chelsea เองก็พร้อมที่จะปล่อยนักเตะออกจากทีมช่วงซัมเมอร์นี้ดีกว่ารอเสียฟรีหลังหมดสัญญาและก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ได้เขาเข้ามาเจรจากับนักเตะและก็ได้ข้อสรุปเป็นที่เรียบร้อยทีนี้ทางขั้นต่อไปก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้จะต้องตกลงค่าตัวโควาซิชกับทาง chelsea ให้จงได้โดยคาดการณ์กันว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 35 ล้านปอนด์ในขณะนี้ สื่อเผยการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของชาบียืดเยื้อเกินคาดนะ โดยชาบีเอร์นันเดสกับบาร์เซโลนายังมีความคิดเห็นไม่ลงรอยกันในการทำข้อตกลงใหม่กับทางเทรนเนอร์ในวัย 17 ปีและทีมสตาฟของเขาซึ่งการเดน่าแซสื่อเมืองกระทิงรายงานข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าการเจรจาระหว่างบาร์เซโลนากับชาบีเอร์นันเดสเทรนเนอร์ในวัย 43 ปีเกี่ยวกับการทำข้อตกลงใหม่ค่อนข้างจะยืดเยื้อนะเนื่องจากทั้งสองฝ่ายนั้นยังมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันในสัญญาใหม่โดยชาบีนี่เข้ามารับตำแหน่งเทรนเนอร์ของบาร์เซโลนาช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2021 ต่อจากทางโรนัลด์คูมันก่อนหน้านายใหญ่วัย 13 ปีรายนี้จะนำทัพอาซูกรานาคว้าแชมป์ซูเปอร์โกปาเดเอสปันยอลและก็ลาลิก้าในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาปัจจุบันเขามีสัญญาจนถึงช่วงหน้าร้อนปี 2024 เท่านั้นโดยทางโจนราปอร์ต้าประธานบาร์เซโลนายืนยันนะว่าการขยายสัญญากับทางชาบีนั้นเป็นหนึ่งในเป้าหมายของสโมสร โดยการเจรจาเรื่องสัญญาค่อนข้างจะยืดเยื้อเนื่องจากทั้งสองฝ่ายยังคงมีความคิดเห็นไม่ตรงกันในข้อตกลงใหม่หลังชาบีเรียกค่าจ้างสุทธิปีละประมาณ 12 ล้านยูโรในขณะเดียวกันเขาก็ยังเรียกค่าเหนื่อยให้กับทางทีมสตาฟอีก 8 คนและตัวของเขารวมกันแล้วเป็นเงินสูงสุดถึง 30 ล้านยูโรต่อซีซั่นนั่นทำให้สโมสรที่กำลังเผชิญปัญหาทางการเงินจึงต้องใช้เวลาไตร่ตรองมากขึ้นกว่าเดิม อย่างไรก็ตามคาเบียลมิเกลผู้สื่อข่าวเดียริโออาร์สระบุตัวเลขค่าจ้างของชาบีและก็ทีมงานสตาฟของเขาที่มีมูลค่ารวมแล้วกว่า 30 ล้านยูโรต่อปีนั้นเป็นตัวเลขเกินจริงขณะที่ RAC1 ระบุยอดค่าจ้างรวมก่อนหักภาษีของสตาฟทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ 12 ล้านยูโรเท่านั้นและ 2 ใน 3 เนี่ยเป็นของชาบีส่วนที่เหลือเป็นของสตาฟของเขาในขณะนี้ ประธานเบซิตัสสับอันรีหลังจบการยืมตัวนะโดยทั้งอาเบดนูเซบีประธานสโมสรเบซิตัสออกมาวิจารณ์เดริอันลี่หลังจากช่วงระยะเวลายืมตัวของเขาในตุรกีสิ้นสุดลงแบบน่าผิดหวังโดยอันรีนี้ย้ายจากทางเอเวอร์ตันไปเบซิตัสแบบยืมตัวเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วโดยความคาดหวังว่าจะฟื้นคืนเส้นทางอาชีพของเขาแต่ความล้มเหลวก็ยังคงตามมาเหมือนเดิมด้วยการที่อดีตดาวเตะทีมชาติอังกฤษทำไป3ประตูจากทั้งหมด15นัดตอนนี้เขาต้องเผชิญกับอนาคตที่ไม่แน่นอนและจะกลับไปยังเอเวอร์ตันก่อนที่จะย้ายทีมอีกครั้งถัดไปของเขาจะถูกกำหนดเอาไว้แต่เขาจะไม่ได้กลับไปยังเบซิตัสอีกอย่างแน่นอนหลังจากผู้พูดถึงของเชบีโดยในการให้สัมภาษณ์กับทาง Being Sport เชบีนั้นได้ตำหนิการกระทำของอันลีนอกจาก สนามหลังจากที่เห็นภาพดาวเตะวัยเจ็บรายนี้รายล้อมไปด้วยกระป๋องแก๊สหัวเราะโดยอ้างว่าสโมสรของเขาไม่ได้รับสิ่งที่พวกเขาคาดหวังเมื่อเซ็นสัญญากับเขา เขากล่าวถึงอันลีฐานะผู้เล่นและก็บุคคลซึ่งเห็นได้เลยว่ามีความสุขที่ได้เห็นมิดฟิลด์รายนี้จากไปเขาเป็นผู้เล่นที่เราตื่นเต้นมากในตอนที่ได้ตัวเข้ามาเขาจะไม่กลับมาและเราก็จะไม่ได้รับสิ่งที่เราคาดหวังจากเขาอีกเลยผมหวังว่าเขาจะฟื้นตัวฐานะบุคคลได้นะเขายังเหลือสัญญากับทางเอเวอร์ตันอีก1ปีซึ่งค่าเหนื่อยของเขาอยู่ที่ประมาณ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ในครั้งนี้ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝาก FC ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ